สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับลุงเป็นทีวีแล้วนะครับผม โอ้มาพบกับกิจกรรมหลายอย่างทั้ง skin ฟรี เรือหน้า แล้วก็ วุลพัฒน์ใหม่ 45 แล้วก็ skin ของ คิกซี่วันพลัสแมน นี่เองทุกคน ลองมาดูกัน มีอะไรบ้าง แต่ลุงจะมารีวิว เอลสุนี่เองทุกคนมา นี่ลุงจะมารีวิว เอลสุที่เขากำลังจะแจกฟรี นี่ทุกคนไป ทดลองกัน แล้วเราก็มาข้างในหน้านี้ปุ๊บ อัพฟิลก่อน เอาไปฝ่ายตรงข้ามด้วยจะตายเร็ว
ความทรงจำจะยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป
โอ้โห skin ถือว่าใช้ได้นะ สวยงาม ถือว่าเล่นได้
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ฟับ ออกมาโอ้โห
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
skill หนึ่งถือว่าโอเค
เปิดตา
skill หนึ่ง โอ้โหถือว่าโอเคนะทุกคนลองซูมดู ลองซูมดูอีกทีนึง โอ้ยถือว่ายิงให้ได้
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
กดยิงธรรมดา ก็ยังใช้ได้นะทุกคน ก็ถือว่าโอเค ซูมอีกทีนึงบั้มไป โอ้โหบั้มไป ซูม ซูมไกลเป็นกิโล บั้มเข้าไป
ยิง
skill สามก็อย่างนี้ skill สาม skill สามก็จะประมาณนี้ทุกคน skill สาม skill สองประมาณนี้ก่อน
ชีวิต
ว่ำว่ำ skill สามโอ้โห เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่พอได้เล่นพอได้เล่น พอได้เล่นอยู่ทุกคน skill สอง บั้มเข้าไป บั้มไม่โอ้โห ประมาณนี้ทุกคน ถือว่าเอาเรื่องใช้ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ skin ถัดไป นั่นก็คือ ลิเลียนานั่นเองทุกคน มา ปลดล็อกลิเลียนาลองดูซิว่าลิเลียนา skin จะเป็นยังไง และจะสวยงามขนาดไหน ลิเลียนาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ มาอัพเวลก่อน
เจ้าล่ะ ปรารถนาสิ่งใด
แบบว่า
อำนาจ
มา skin ไทยแบบจิ้งจอกเก้าหางนี่แบบสวยงามอลังการอยู่นะทุกคน ฟับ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 
ยักษ์คำราม
โอ้โหเอฟเฟกต์โอ้โหถือว่าโอเคเลย
ยักษ์คำราม
โอ้โห ถือว่าสวยงามอลังการโอ้โห skill หนึ่ง
ยักษ์คำราม
skill หนึ่งเอฟเฟกต์โอ้โหถือว่าใช้ได้
ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม
โอ้โห skill หนึ่ง
ยักษ์คำราม
โอ้โหลุงชอบมาก ต่อด้วย skill สองดิ
จงหยุด
โอ้โหใช้ได้ว่ะ
จงหยุด
โอ้โหโอเคนะ
จงหยุด
โอเคนะ skill สอง ว่ำไป
จงหยุด จงหยุด
ว่ำเข้าไปเดี๋ยวลง skill สามดิวับ
เสือสมิง
โอ้โห skill สามเป็นเสือสมิงแบบ แม่ยังก็แบบว่า skin จิ้งจอกเก้าหางนารูโตะ ฟับก็ปะไว้โอ้โหเฮ้ยสวยงามนะ มีระเบิดแบบว่า
เสือสมิง
ฟับ โอ้โหพุ่งเป็นไฟ แล้วก็พอแปลงเป็นคนปุ๊บก็จะมีระเบิดออกมา อู้ใช้ได้ว่ะ skin นี้ถือว่าสวยงามอลังการทุกคน
ยักษ์คำราม
โอ้ใช้ได้มาก skill หนึ่งไปโอ้โห skill หนึ่งเดี๋ยวก็สวย
ยักษ์คำราม
โอ้โห skill นี้ถือว่า
จงหยุด
skill นี้ถือว่ามาใช้ได้มาก skill สองโอ้โห skill หนึ่ง
ยักษ์คำราม
skill สอง
เสือ
skill สาม โอ้ถือว่าใช้ได้มากทุกคน โอ้โหถือว่า
ยักษ์คำราม
อลังการงานสร้างทุกคน โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม
ใช้ได้มาก
ยักษ์คำราม
โอ้โห
เสือสมิง
ฟับก็ไม่โอ้โหเป็นเสือสมิง กลับเป็นคนฟับโอ้แล้วมีระเบิดแตกด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ทุกคน โอ้สวยงามอลังการมาก skin นี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลงด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปทุกคน bye bye